เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี รับซื้อขายรหัส Free Fire และ อาร์ วี ราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาท ซื้อรหัสไม่อั้นมีแบบไหนรับหมดมีเว็บด้วยกดซื้อรหัสได้รับทันทีจะส่งรหัสให้อัตโนมัติไม่ต้องรอใครมาตอบสะดวกสุดๆที่เว็บได้เลยเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนขึ้นไประวังคนแอบอ้างนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับนี่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมไปเข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสายฟรีสายเติมนะครับแต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงสายฟรีนะครับรับของฟรีนั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครตัวนี้นะครับอ่าบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมเนาะก่อนที่เราไปรับตัวละครนะครับก็ นี่เลยนะครับเจ็ดวันเท่านั้นนะครับรับฟรีนะครับถ้าเติมเพชรครบสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับเป็นทางด้าน ตัวนี้เลยนะครับอ่าไอวอไอวอนะครับโอ้เท่เหมือนกันนะครับคุณดูเนาะ ไอวอแบบว่าน้องนะครับเท่เหมือนกันนะเออนะครับก็ควรเติมนะครับสองเก้าเก้าเนาะ รับไอวอนะครับแล้วก็จะมี skin ปืนใหม่มาเนาะสกาของน้องนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับอ่าบอกเลยว่าความสามารถน้องเนี่ยคือสุดยอดมากๆนะครับคือส่วนตัวนี่ผมว่า ดีเลยนะครับเพราะว่ายิงแล้วได้เหรียญนะครับผมไปลองเล่นใน rank มาละคือสุดยอดมากๆนะครับไปเล่นในโทรศัพท์มาคือแบบ ของแท้นะครับศัตรูที่ mark จะมีค่าหัวเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญนะครับคนดีคนทุกคนโคตรดีเลยนะครับ แบบ อย่างเจ๋งอ่ะเออเอาง่ายๆคือเจ๋งเลยนะครับเจ๋งแจ๋วเลยนะครับก็ ใครที่แบบว่า สายแบบล่าคิวอ่ะต้องใช้ครับตัวนี้ครับบอกเลยว่าโคตรดีนะครับซูซี่นะครับอ่านะครับ อยากไปลองให้เล่นเหมือนกันนะครับแต่แบบว่ามันในคอมไม่รู้เล่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอลองแล้วกัน แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือเว็บ ธาตุทองโซนสมัครสมาชิกง่ายๆมาเติมตรงเติมเกมเลือกเติมเกมเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่ม ไม่มีเกลือกันเลยมีสุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้จะมาสุ่มไอดีแรงงบเก้าสิบเก้าบาทมาดูกันเลยได้จะได้ไหม ได้ดีแล้วทุกคนหมวก F ออกขึ้นมา ไอ ดี ขึ้นมาเชื่อม Facebook ไปเชื่อมกันเลยนะฮะมีหมวก F จริงด้วยนะครับทุกคนคุ้มมากๆนะใครอยากสุ่มตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยอย่าใช้ โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะ บ๊ายบายนะครับว่าเล่นอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลองให้ดูนะครับ คือโคตรสุดนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเล่นได้ก็จะได้ลองให้ดูนะครับโอเคลองได้นะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับว่าจะยังไงนะครับคุณดูนะส่วนตัวเนี่ยคือแบบ ไปลองเล่นในแรงค์มาละคือแบบสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็สนุกมากๆนะครับเดี๋ยวลงวงฟ้าเลยแล้วกันนะครับ เพื่อแบบได้เห็นไวๆเนาะว่ายังไงนะครับ งั้นไม่เจอคนได้ไงคุณดู เกินไปนะครับ เกินไปหรือเปล่า ไม่เจอจริงๆนั่นแหละ เกินปุยนะครับเกินปุย เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยนะครับ อย่างนี้เกินปุยมุ้ยนะครับ เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย ไม่เจอเลยแม้แต่คนเดียว เกินปุยมุ้ยครับ คนอะไรวิ่งไม่หาคนไม่เจอคนครับ คนอย่างผมนี่แหละ เดี๋ยวเราไปที่โดนแล้วกันนะ เกินไปละคนดูไม่เจอคน <coughs> นี่วิ่งโล่งๆเลย นี่ไงคนมาแล้วทุกคนดูนะครับ เนี่ยมันจะเป็น mark เหรียญขึ้นนะครับเห็นเปล่า เห็นปะ เราเลยยิงครับ จะเป็น mark ขึ้นแล้วได้สองร้อยป่ะ เนี่ยครับมันจะเป็น mark ขึ้นแล้วก็สังหารแบบนี้ครับ เห็นปะ ป่ะก็จะได้เหรียญเรื่อยๆป่ะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าเหรียญเพิ่มนะครับ เห็นปะ นี่แหละครับ เจ๋งดีนะผมว่าเจ๋งดีนะครับ mark แล้วก็เหรียญเพิ่มนะครับได้เหรียญเพิ่มพันเอ็ดนะครับจากที่ผมไม่มีเหรียญนะ แล้วผมได้เหรียญมานะครับโคตรดีนะครับโอ้โหแล้วเสียชีวิตกันอื้อเลยครับ เห็นปะสี่ศพตรงนี้ครับ เราก็ได้เหรียญแบบง่ายๆเลยครับ ดีนะผมว่า ตรงข้างล่างนี้น่าจะคนหรือเปล่า ลุยครับลุยครับ เห็นปะ mark เหรียญปุ๊บเหรียญเพิ่มได้สองร้อยมาเป็นพันสามเห็นไหม โคตรดีอะครับโคตรดีอะบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะสำหรับเหรียญนะครับตรงนี้นะครับ โคตรดีนะครับ ได้ได้เลยครับตัวนี้ครับสำหรับใครที่สายแบบว่าไม่ชอบฟาร์มนะครับ เก็บเอาตัวนี้ไปใช้นะครับบอกเลยว่าโคตรดีครับ ลูซี่นะครับอ่าเป็นตัวละครที่แบบชื่อผมค่อยเรียกชื่อชอบด้วยนะครับ ได้ได้เลยนะครับไม่ลูฟี่เลยเหรอครับเออนะครับลูซี่นะฮะ ดีว่าดีเลยนะคุณดูผมว่านะครับ เดี๋ยวน่าจะเจอคนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอัพให้มันเวลสามหมดเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวสู้คนไม่ได้นะครับตอนนี้มีพันแปดนะครับ น่าจะได้น่าจะไหวอยู่นะครับ น่าจะไหวน่าจะไหว โอ้แล้วแบบว่า ดูดิ ของเหลือเฟือเลยครับ เราล่าเลยแล้วกันฮะ ไปไหนอะตอนที่โดนล่าโอ้โหอยู่นอกหมอก อยู่ทำไมนอกหมอกครับ คือผมต้องขับรถล่าใช่ไหมเนี่ยไปครับ ไปโลดครับไปโลดครับ อยู่นอกหมอกเฉยนะครับ ตรงนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะ เหลือแค่สามตัว โอ้ตายเฉยนะครับแล้วเรียบร้อยได้ที่หนึ่งครับได้ที่หนึ่งแบบงงๆครับ โอ้ยเฮ็ดยังวะเนี่ยมาดู อ่ะประมาณนี้นะครับถือว่ามารีวิวให้ดูนะครับ ก็ได้เลยครับอยู่ๆก็ได้ที่หนึ่งนะครับอ่ะ ขึ้นนะครับ โอเคฮะประมาณนี้นะครับหลักๆนะครับผมเนาะก็ไดมอนด์เฉยเลยนะครับงงเหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยครับใครชอบก็ลองดูนะครับลองลองดูนะครับเก็บไว้เลยนะครับบอกเลยว่า คุ้มนะครับคุ้มที่การรอคอยนะครับทุกคนนะครับอ่านะครับก็ รอได้เลยนะครับผมก็ไม่ได้ดันอะไรมากนะคนดูเล่นๆไปเฉยๆนะเมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะฮะ ในคอมบอกเจ็ดสิบเลยเหรอครับโอ้ถือว่าดีมากๆเลยนะอ่านะครับหลักๆก็ประมาณนี้ครับคนดูนะครับตัวละครนี้ครับแนะนำให้เนาะแล้วก็รับฟรีนะครับรับฟรีทุกคนนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับโคตรดีเลยนะครับแจกฟรีแบบนี้นะครับ โคตรดีเราจะได้ทั้งหมด ถาวรนะครับหนึ่งตัวนะครับวันที่เก้านะครับผมเนาะแต่ผมก็มารีวิวให้ก่อนนะครับเพราะผมได้ก่อนเนาะก็รีวิวให้นะครับรับฟรีนะครับถาวรเนาะโอเคครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ